สมัยก่อนเนี่ยการศึกษาเขาเรียกว่า มันประกอบด้วยทฤษฎีและการปฏิบัติด้วย หมายความว่าทั้งวิชาการด้วยและการปฏิบัติด้วย แต่เดี๋ยวนี้เรามาแยกกัน เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งกับเป็นการศึกษาอย่างหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นแยกสองส่วน คราวนี้ที่ท่านมาเนี่ยเพื่อให้เสริมเพิ่มเติมความรู้เข้าไป บวชมาแล้วเนี่ย มันมีเวลาเยอะนะเป็นพระเนี่ย เราไปทำงานนี้เราจะถูกบังคับให้ทำงานตามเวลา เราต้องจดจ่ออยู่กับงานของเขาตลอด หรืองานของเราก็แล้วแต่ คราวนี้ผมก็ขอเวลาพวกท่าน นะพวกท่านมาแล้วก็ขอเวลาเนี้ยประมาณชั่วโมงกว่าๆตอนตอนเนี้ย แล้วก็อยากจะให้มาตอน ตอนเช้าเก้านาฬิกาจนถึงสิบเอ็ดนาฬิกาด้วย ถ้าไม่ติดนิมนต์นะ ถ้าติดนิมนต์ก็ไม่เป็นไร ในช่วงเช้าจะเป็นเรื่องของนอกจากสนทนาแล้วปฏิบัติ รู้วิธีการเดินการนั่งแล้วก็จะเป็นเรื่องของให้ฟัง ธรรมบรรยาย ส่วนอันนี้ก็คุยกันนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเปิดวีดิทัศน์ให้ดู องค์ความรู้ในทางพุทธศาสนาเนี่ย วิธีการอธิบายเนี่ยเขาจะอธิบายทางสาม สามแนวทาง แนวทางที่หนึ่งคือแนวทางของศาสนา ทุกๆศาสนาเนี่ยจะต้องมี ต้องมีเรื่องศาสดาใช่ไหม ปาฏิหาริย์ของศาสดา อิทธิฤทธิ์ของศาสดา นี่คือทุกศาสนาจะต้องมี เป็นการยกย่อง เป็นการชักจูงให้คนศรัทธานับถือ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหลักธรรม คำสอน ก็จะเป็นเรื่องราวชาดกต่างๆที่ทั้งแต่งขึ้นมาทั้งเป็นเรื่องจริงทั้งอะไรต่างๆผสมกันอยู่นั้น แล้วยังต้องประกอบไปด้วยประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อต่างๆที่ที่หล่อหลอมอยู่ในนั้น เพราะเวลาเผยแพร่ไปที่ไหนหรือว่าศาสดาเกิดขึ้นในในถิ่นใดเนี่ยมันจะมีความเชื่อเดิมอยู่ก่อน บางทีก็ไม่สามารถสลัดหลุดได้ทั้งหมด หรือว่าสลัดหลุดแล้วก็คนรุ่นหลัง ก็ดึงกลับเข้ามาอีก มันก็เลยกลายเป็นส่วนเนี้ยส่วนแรกที่พูดถึงเนี้ยกลายเป็นส่วนที่มีทั้ง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ การค้อนอ้อนวอนขอร้องประเพณีวัฒนธรรม ประวัติอะไรต่างๆนะแล้วก็สิ่งที่เป็นเราได้ยินบ่อยๆก็คือเรื่องบุญบาป เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ไม่ให้เกิดการแย่งชิงเบียดเบียนกันระหว่างมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากในยุคสมัยที่ผ่านมา ไม่งั้นมนุษย์มันจะทำร้ายกันเองมากกว่านี้